สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพาเบิ่งมีดขอ มีดขอถางหญ้าค่ะ มีดขอถางหญ้า เฮ็ดจากมีด โอ้ เฮ็ดจากเหล็กตลับลูกปืน อันนี้เพิ่นสั่งมาว่าเฮ็ดมีดขอถางหญ้าทรงนี้ เพิ่นว่าเอาทรงนี้ ทรงแบบนี้ค่ะ เอาทรงแบบนี้เด้อยาย ด้ามกัน เพิ่นสิเฮ็ดด้ามเอง ให้เจาะฮูตรงนี้ให้พร้อมนี่ค่ะ ให้เจาะฮู เจาะนี่ นี่เจาะหม่องนี้ให้พร้อมค่ะ เจาะฮูใส่ด้าม เพิ่นเฮ็ดด้ามเองเนาะ เพิ่นว่าให้ยายเจาะฮูให้ ยายก็เฮ็ดให้ค่ะ ว่าจะบอกว่าจะสั่ง สั่งแนวใดเฮ็ดให้แนวนั้นแหละค่ะ ตีตามสั่งค่ะพี่น้อง ยายนงตีตามสั่ง นี่ อันนี้ 2.5 คูณ 10 นิ้ว 2.5 คือความกว้าง ความยาว 10 นิ้ว บ่ได้รวมหม่องนี้เด้อค่ะ บ่ได้รวมด้ามเด้อค่ะ เฉพาะใบมีดนี่ 10 นิ้ว ราคา 400 บาท หลักร้อยค่ะพี่น้องเอ้ย ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อย มาเบิ่งสัน สัน 4-5 มิล 5 มิลค่ะพี่น้อง คม คมสุบแข็งพิเศษเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นมักทรงนี้เอาแบบนี้ ยายนงก็ตีให้แบบนี้แหละค่ะ เหล็กตลับลูกปืน เพิ่นบอกว่าเอาเหล็กตลับลูกปืน ถ้าบ่ได้สั่งว่าเอาเหล็กนั่นเหล็กนี่ ยายนงเอาเหล็กแหนบเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าเอาเหล็กตลับลูกปืน ยายนงเอาตลับลูกปืนเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามงาม แต่ใส่คือหยังนี่ค่ะพี่น้อง แต่ยายนงเห็นแล้วก็ยังมักเนาะค่ะ เป็นตาใส่ดีไหม ยายนงว่าไหมพี่น้อง <coughs> พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้มีดขอแบบนี้เนาะค่ะ อยากได้มีดขอทรงนี้แบบนี้ อยากได้ด้ามกันด้ามบ้อง อยากได้แบบใดก็แล้วแต่เด้อค่ะ พี่น้องโทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 สามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก พี่น้องเข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ